ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาค่ะ วันนี้ได้มีการเปิดศูนย์อำนวยการสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งประจำปี 2562 เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยระบุว่าขณะนี้เริ่มพบว่ามีบางพื้นที่ขาดแคลนน้ำแล้วค่ะ วันนี้นายมหามาพีสกรีวาแมผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาค่ะได้ร่วมการปล่อยขบวนรถสนับสนุนและช่วยเหลือประชาชนในช่วงหน้าร้อนเพื่อรับมือภัยแล้งเพื่อยืนยันความพร้อมของการเปิดศูนย์อำนวยการสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งประจำปี 2562 ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลากล่าวว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ลักษณะอากาศของประเทศไทยในราย 3 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2562 พบปริมาณฝนรวมของประเทศไทยตอนบนจะต่ำกว่าค่าปกติ ในขณะที่ภาคใต้ก็มีปริมาณน้ำฝนใกล้เคียงกับค่าปกติและก็คาดว่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนได้ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นต้นไปดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งรวมทั้งการช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยการประสานงานรวมไปถึงการสนับสนุนการปฏิบัติตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติพ.ศ. 2558 จึงได้มีการจัดตั้งนะคะศูนย์อำนวยการสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งประจำปี 2562 ขึ้นค่ะ โดยในวันนี้นะคะได้มีการปล่อยขบวนเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้งพร้อมทั้งจะมีการหารือนะคะแล้วก็หาแนวทางเกี่ยวกับมาตรการในการที่จะป้องกันแก้ไขทั้งในระยะก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยและก็หลังเกิดภัยซึ่งการทำงานในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกองพลพัฒนาที่ 4 อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลารวมไปถึงเทศบาลเมืองควนลังจังหวัดสงขลาในโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2562 ค่ะเพื่อผนึกกำลังร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในการรับมือกับภัยแล้งประจำปีนี้ทั้งนี้นะคะทางศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาค่ะโดยผู้อำนวยการศูนย์ได้ฝากถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะให้มีการดูเรื่องของแนวโน้มนะคะของการประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่รวมถึงค่ะการรับความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือหากมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาค่ะก็สามารถส่งเรื่องต่อนะคะไปยังจังหวัดซึ่งหากเกินกำลังจังหวัดที่จะรับมือได้ก็จะได้มีการประสานมายังศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบและก็นอกจากนี้นะคะทางด้านของปภ.ได้มีการเปิดสายด่วน 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะในการที่จะรับเรื่องราวนะคะการประสานขอความช่วยเหลือนะคะพี่น้องประชาชนหากประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับมี2ภาคส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือภาคส่วนที่1เราเป็นการแสดงถึงศักยภาพของกำลังพลซึ่งจะประกอบด้วยอปปร.หรือสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือนซึ่งมาจาก5จังหวัดในเขตรับผิดชอบของศูนย์ปภ.เขต12สงขลานะครับจะประกอบด้วยจังหวัดสงขลาสตูลจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีและก็นราธิวาสนะครับทั้งหมดที่มาแสดงถึงความพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับภาคราชการซึ่งเขาเป็นอาสาสมัครภาคประชาชนเนี่ย ที่มาแสดงความพลังที่จะให้ความร่วมมือกับภาคราชการในการช่วยกรณีเกิด อาจจะเกิดภัยแล้งในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ทั้งหมด5จังหวัดก็รวม200คนอันนี้ส่วนที่1ครับส่วนที่2ก็จะเป็นการแสดงถึงความพร้อมด้านสภาพกำลังของเครื่องจักรกล ซึ่งนอกจากเครื่องจักรกล ของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12สงขลาเองแล้ว มีการบูรณาการกับกองพลพัฒนาที่4นะครับแล้วก็กับเทศบาล เมืองควนลังซึ่งได้ผนึกกำลังที่จะแสดงส่วนหนึ่ง ให้เห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือของทางราชการก็มีความพร้อมที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหากมีสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นถ้า ทางราชการก็ตามนะครับ หรือว่าภาคประชาชนก็ตามที่ประสงค์ จะแจ้งเหตุกรณีของเรื่องของภัยแล้งหรือว่าเรื่องของไฟไหม้ป่านะครับในเบื้องต้นก็สามารถแจ้งไปที่ท้องถิ่นของตัวเองก่อนนะครับของอบต.เทศบาลที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในแต่ละหมู่บ้านตำบลก็มีสมาชิกอบต.อยู่แล้วนะครับ ถ้าท้องถิ่นเกินกำลังจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากท้องถิ่นข้างเคียงก็ ทางท้องถิ่นจะประสานในอำเภอซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายอยู่แล้วที่จะสั่งให้อำเภออบต.ข้างเคียงมาให้ความร่วมมือได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภัยระดับที่2เนี่ยถ้าท้องถิ่นท้องที่อำเภอต่างๆก็ยังควบคุมไม่ได้เนี่ยในกรณีเกิดภัยแล้งในวงกว้างหรือว่าเกิดไฟไหม้ในวงกว้างก็ท่านผู้ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์แล้วก็จะสามารถประสานไปที่ทางปภ.จังหวัดต่างๆได้ซึ่งเป็นหน่วยที่จะคอยประสานให้กับท่านผู้ว่านะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแล้ว อาจจะติดขัดประการใดก็ตามสามารถมีสายด่วนได้โทรไปที่เลข1784ก็จะเข้าไปที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะลิงก์ไปที่ศูนย์เขตปภ.12 แล้วก็จะลิงก์ไปที่จังหวัดที่เกิดเหตุก็จะสามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนส่งเครื่องไม้เครื่องมือและก็บุคลากรไประงับเหตุแล้วก็ไปบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ครับ
ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการเองก็ย้ำนะคะว่าหากพี่น้องประชาชนค่ะต้องการความช่วยเหลือหากประสบปัญหาภัยแล้งก็สามารถที่จะขอรับความช่วยเหลือโดยประสานผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหรือว่าจังหวัดในเขตพื้นที่ที่คุณอยู่หรือหากต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะหากไม่สามารถติดต่อใน2ช่องทางดังกล่าวได้ก็สามารถโทรศัพท์ไปได้ที่สายด่วนปภ.นะคะ1784ตลอด24ชั่วโมงค่ะ